ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หวังบุญระยอง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของบริษัทโรบินสันจำกัดมหาชน ใคร่ขอขอบคุณท่านสมหวังบุญระยอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้สละเวลาอันมีค่า ให้เกียรติเดินทางมาร่วมเปิดงานโรบินสันมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการในวันนี้ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สาขากาญจนบุรี ได้ให้บริการและได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากท่านผู้มีอุปการะคุณเสมอมา และเพื่อแสดงความขอบคุณแก่ทุกท่าน เราจึงได้จัดงานโรบินสันมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ โดยได้รังสรรค์กิจกรรมสุดพิเศษ กับการรวมสุดยอดยานยนต์ พร้อมข้อเสนอเดียวกับงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ที่เมืองทองธานี ไว้มอบให้กับชาวกาญจนบุรี โดยไม่ต้องเสียเวลาและเดินทางไกล อาทิ โตโยต้า นิสสัน เอ็ม จี อีซูซุ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า โดยปีนี้ทางโรบินสันได้เตรียมความพิเศษด้วยกิจกรรม ความบันเทิงเต็มรูปแบบ ตอกย้ำความเป็นห้างอันดับหนึ่งของจังหวัด ด้วยภาพลักษณ์สุดทันสมัย ครบครันด้วยสินค้าและบริการที่ดีเยี่ยมของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กาญจนบุรี พร้อมเติมแต่งสีสันแห่งความสุขส่งท้ายปี ผมในนามของผู้บริหาร พร้อมด้วยพนักงานของห้างโรบินสัน จะมุ่งมั่นในการให้บริการ เพื่อส่งมอบความสุขและสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าของเรา โดยนำเสนอสินค้าและบริการที่ดีที่สุด เพื่อเป็นคู่ใจของทุกท่านตลอดไป ขอบคุณครับ
เรียนท่าน ผู้บริหารนะครับศูนย์การค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์กาญจนบุรี แขกผู้มีเกียรติท่านนะครับทั้งจากภาครัฐแล้วก็ประชาชนองค์กรต่างๆนะครับรวมทั้งท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ได้เข้าร่วม นะครับชม โครงการมอเตอร์โชว์ของทางโรบินสันนะครับกับผมนะครับในนามของชาวจังหวัดกาญจนบุรีรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในการเปิดพิธี งานโรบินสันมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นงานที่ ตอบโจทย์ ของชาวกาญจนบุรีเป็นอย่างมากนะฮะก็ จัด พร้อมๆกับทางมอเตอร์โชว์ที่กรุงเทพพอดีนะฮะ ซึ่งผมรู้สึก ยินดีและปลาบปลื้มแทนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างมากนะครับ ที่ ได้รับการบริการที่ดีจากที่นี่นะครับรวมถึงความทันสมัยและการพัฒนาอย่างไม่หยุดหย่อนของทางห้าง โรบินสันไลฟ์สไตล์แห่งนี้นะฮะ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่องค์กรเอกชนที่มีศักยภาพอย่างโรบินสันนะฮะเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการทำให้